เรื่องสั้น น้องสาวกับพ่อเลี้ยง พี่พัด เราต้องย้ายไปอยู่กับแม่จริงๆหรอ แพรไม่อยากไปเลย เสียงของแพรวาผู้เป็นน้องสาว พูดกับพี่พัดด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ หลังจากที่พ่อแม่แยกทางกัน ทั้งคู่ก็ได้มาใช้ชีวิตอยู่กับพ่อ แต่เมื่อไม่นานนี้เอง พ่อก็ได้รับอุบัติเหตุเสียชีวิต ทั้งคู่จึงต้องจำใจย้ายกลับไปอยู่กับแม่ ซึ่งแม่ก็ได้แต่งงานใหม่แล้ว กับนายตำรวจใหญ่ท่านหนึ่ง พวกเขาเคยเจอกับพ่อเลี้ยงมาแล้วครั้งหนึ่ง และพวกเขาก็ไม่ค่อยถูกชะตากับพ่อเลี้ยงสักเท่าไหร่ อดทนอีกนิดนะแพร ถ้าพี่เรียนจบแล้วมีงานทำ เราจะย้ายออกไปอยู่ด้วยกันนะ พี่พัดเดินเข้าไปลูบหัวน้องสาวด้วยความเอ็นดู เมื่อเดินทางมาถึงบ้านแม่ แม่ก็เดินออกมาต้อนรับ ส่วนพ่อเลี้ยงก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่หน้าระเบียงบ้าน พวกเขาทั้งสองยกมือขึ้นไหว้แม่และพ่อเลี้ยง แต่ดูเหมือนว่าพ่อเลี้ยงจะไม่ค่อยสนใจพวกเขาเท่าไหร่ ได้แต่หันมาดูแล้วก็กลับไปอ่านหนังสือพิมพ์ต่อ เดินทางมาเหนื่อยไหมลูก แม่จัดห้องไว้ให้แล้วนะ ป่ะ เอาข้าวของเข้าไปเก็บก่อน แล้วค่อยลงมากินข้าวกันนะ แม่เตรียมกับข้าวไว้ให้แล้ว ครับแม่ พี่พัดเอาของเข้าไปเก็บในห้อง ส่วนน้องสาวก็แยกไปเก็บของอีกห้องหนึ่ง เมื่อเก็บของเสร็จ พวกเขาก็มานั่งทานอาหารด้วยกัน พวกเขาพูดคุยสนทนากันในเรื่องต่างๆ รวมถึงเรื่องเรียนของพี่พัดและน้องสาวด้วย และในตอนที่คุยกันอยู่นั้น พี่พัดก็สังเกตเห็นสายตาของพ่อเลี้ยงที่มองมายังน้องสาวของเขาด้วยแววตาที่หวานเยิ้ม มันทำให้เขารู้สึกไม่ชอบใจสักเท่าไหร่ หลังจากที่ทานข้าวเสร็จ พี่พัดก็เดินกลับขึ้นห้องไป พร้อมน้องสาวที่เดินตามเขาเข้ามา พี่พัด แพรไม่ชอบพ่อเลี้ยงเลย สายตาที่เขามองแพร มันทำให้แพรกลัว ไม่เป็นไรนะแพร พี่จะปกป้องแพรเอง แพรไม่ต้องกลัวนะ พี่พัดดึงน้องสาวเข้ามากอดเพื่อปลอบใจ แต่ภายในใจของเขารู้ดีว่า พ่อเลี้ยงต้องคิดไม่ดีกับน้องสาวของเขาแน่ๆ และเขาก็จะเป็นคนปกป้องน้องสาวของเขาเอง2 เดือนผ่านไป พวกเขาก็ใช้ชีวิตกันไปตามปกติ จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง พี่พัดเดินลงมาจากห้องเพื่อที่จะไปเรียนหนังสือ เขาเดินเข้าไปในห้องครัวเพื่อที่จะหยิบน้ำมาดื่ม แล้วเขาก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นพ่อเลี้ยงกำลังกอดกับน้องสาวของเขาอยู่ เขารีบเดินเข้าไปผลักพ่อเลี้ยงออก แล้วดึงมือน้องสาวขึ้นห้องไป แพร แพรทำไมน้องปล่อยให้เขาทำแบบนั้นน่ะ น้องสาวก้มหน้าเศร้าน้ำตาก็ไหลออกมา แพรขอโทษค่ะพี่พัด แพรไม่อยากทำแบบนั้น แต่พ่อเลี้ยงเขาบอกว่าถ้าแพรไม่ยอมให้เขากอดเขาจะไล่แพรกับพี่พัดออกจากบ้าน และถ้าเขาทำอย่างนั้นจริงแล้วพวกเราจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะพี่ คำพูดของน้องสาวมันทำให้พี่พัดเลือดขึ้นหน้า มันพูดแบบนั้นจริงๆเหรอ พี่จะไปเอาเรื่องมัน อย่านะพี่พัด แพรไม่อยากให้แม่ต้องเสียใจ แพรขอเธอนะคะพี่ เขาทำแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แพรทนได้ แต่ถ้ามากกว่านี้ เดี๋ยวแพรจะบอกพี่พัดนะคะ แพรเธอดึงมือพี่ชายเอาไว้ เพราะไม่อยากให้เรื่องราวมันใหญ่โตมากกว่านี้ พี่พัดเข้าใจในความรู้สึกของน้องสาวดี เขาเดินกลับเข้าไปนั่งข้างๆของน้อง แพรอดทนอีกนิดนะน้อง อีก3 เดือนพี่ก็จะเรียนจบแล้ว แล้วเราจะออกไปอยู่ที่อื่นกันนะ ค่ะพี่ เขากุมมือน้องสาวที่เขารักมากที่สุด พร้อมเช็ดน้ำตาให้กับเธอ และพวกเขาก็แยกย้ายกันไปเรียน เช้าวันต่อมาเป็นวันหยุด แต่แพรเธอต้องไปเรียนพิเศษ ซึ่งเธอก็ได้บอกกับพี่พัดเอาไว้ก่อนแล้ว พี่พัดเดินลงมาจากห้อง แล้วตรงไปยังที่โต๊ะอาหาร ซึ่งมีแม่และพ่อเลี้ยงนั่งทานข้าวอยู่ แม่เดินเข้าไปในครัวตักข้าวมาให้เขา พี่พัดมองหน้าพ่อเลี้ยงด้วยสายตาไม่เป็นมิตรนัก เมื่อแม่ตักข้าวมาให้เขา เขาก็หลบสายตามองไปทางอื่น แม่ แพรไปเรียนแล้วหรอ ไปแต่เช้าเลยนะวันนี้ แม่ไม่พูดอะไร ได้แต่ยิ้มให้เขา ส่วนพ่อเลี้ยงก็ทานข้าวไปแบบไม่สนใจอะไร หลังจากที่ทานข้าวเสร็จ พี่พัดก็เดินออกไปเข้าห้องน้ำ ในตอนที่เขาเดินกลับมา เขาก็แอบได้ยินแม่และพ่อเลี้ยงคุยกัน เรื่องแพรน่ะ คุณให้ความสุขผมไม่ได้ คุณก็ต้องให้แพรมาให้ความสุขผมแทน ไม่งั้นผมจะไล่พวกคุณทั้งหมดออกจากบ้านไป แล้วเรื่องพี่พัดน่ะ คุณก็ต้องจัดการด้วย ถ้าคุณจัดการไม่ได้ ผมจะเป็นคนจัดการเอง ค่ะ ฉันเข้าใจ เดี๋ยวคืนนี้ฉันจะจัดการให้นะคะ พี่พัดตกใจกับคำพูดของแม่ แม่ของเขาจะยกน้องสาวที่เขารักให้กับพ่อเลี้ยง เพื่อแลกกับการได้อยู่ที่นี่อย่างนั้นหรือ ทำไมแม่ถึงทำกับพวกเขาอย่างนี้ พี่พัดเดินกลับขึ้นห้องเพื่อไปเก็บของ เขาคิดว่าถ้าน้องสาวของเขากลับมา เขาจะพาน้องสาวไปอยู่ที่อื่น ถึงแม้ว่าเขาไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม แต่ขอให้เขาได้ออกไปจากบ้านหลังนี้ ก่อนเพื่อช่วยน้องสาวของเขา เมื่อถึงเวลาเย็น น้องสาวของเขาก็กลับมา เขารีบวิ่งออกมาหาน้องสาว แต่ดูเหมือนว่ามันจะสายไปเสียแล้ว พ่อเลี้ยงกุมไหล่ของแพรและกำลังเดินเข้าห้องไป เขาหันมายิ้มให้พี่พัดด้วยท่าทางเย้ยหยัน แล้วปิดประตูไป เมื่อเห็นอย่างนั้น พี่พัดก็รีบวิ่งเข้ามาถีบประตูอย่างแรง จนประตูเปิดออก พี่พัดวิ่งเข้าไปชกหน้าพ่อเลี้ยงในทันที และก่อนที่จะสวนหมัดเข้าไปเป็นครั้งที่สอง แม่ก็วิ่งเข้ามาห้ามไว้พอดี อย่านะพัดอย่าลูก แม่จะห้ามผมทำไม มันทำกับน้องแบบนี้ หรือแม่เห็นดีเห็นงามกับมันใช่ไหม เขาหันมาทำหน้าตาถมึงทึงใส่แม่ของเขา แม่จับมือเขาไว้ทั้งสองข้าง แล้วดึงเขาเข้ามากอด พัด พัดใจเย็นๆก่อนนะลูก พัดฟังแม่นะลูก แพร น้องของลูกตายไปตั้งนานแล้ว น้องตายไปพร้อมกับพ่อ พวกเขาเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตด้วยกันทั้งคู่ พี่พัดตะลึงผลักแม่ออกไป แล้วเขาก็นั่งเอามือกุมหัว คิดทบทวนทุกเรื่อง ไม่จริง ไม่จริง ไม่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 จริง และในหัวของเขาก็ย้อนกลับไปในงานศพของพ่อและน้องสาว และเรื่องราวเมื่อเช้า เรื่องของแพรน่ะ คุณต้องบอกพัดให้เขาจำให้ได้นะ ว่าน้องสาวของเขาน่ะได้ตายไปแล้ว แล้วพาเขาไปรักษาด้วย นับวันอาการของเขายิ่งหนักขึ้นทุกวันทุกวัน ถ้าคุณจัดการเรื่องของพัดไม่ได้ เดี๋ยวผมจะช่วยจัดการเองนะ ความคิดของเขายิ่งทบทวน ยิ่งทำให้เขารู้ว่า ทุกๆอย่างที่เขาทำ ทุกๆอย่างที่เขาพูด เขาทำ เขาพูดด้วยตัวของเขาเองคนเดียว เสียงกรีดร้องดังออกมาจากปากของเขา ก่อนที่เขาจะสลบไป เช้าวันต่อมา พี่พัดนั่งอยู่บนรถเข็นในโรงพยาบาลด้วยอาการเหม่อลอย การที่เขาต้องสูญเสียคนที่เขารักไปถึงสองคนในเวลาเดียวกัน มันทำให้เขามีอาการเช่นนี้ เขาต้องรักษาอาการทางจิตอยู่ที่นี่จนกว่าจะหาย แล้วออกไปใช้ชีวิตเหมือนคนปกติให้ได้ แต่เขาก็ไม่เคยเหงา เพราะเขามีน้องสาวที่น่ารัก คอยนั่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ข้างๆเสมอ เรื่องนี้แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการเขียนเรื่องต่อไปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ